ให้คุณได้เปิดหูเปิดตา นี่ไม่ใช่ผลพลัมนะ แต่มันคล้ายกับลูกพลัมมาก นี่คือลูกพลัมสุดยอด 5 ดาวของเรา ไร้น้ำตาล ไม่มีส่วนผสมเพิ่มเติม อร่อยและเพื่อสุขภาพ
นี่คือคู่หูของเสียงเรา และเป็นของว่างยอดนิยมในฤดูหนาว ไม่ใช่ว่าคุณซื้อไม่ได้ แต่คุณหาซื้อไม่ได้ต่างหาก
นี่คือสิ่งที่คุณต้องการ
ใช่นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ
คุณต้องการกี่ห่อ
15 ห่อ
15 ห่อ
นี่คือชุดใหม่ของผลพลัมอบเกลือจากคลาวปีนี้ หลังจากนี้ไป คุณจะไม่มีโอกาสได้ทานพลัมอบเกลือที่อร่อยขนาดนี้อีกแล้ว
ถุงใหญ่ขนาดนี้ เหมาะมากสำหรับน้องสาวที่อยากทานของว่าง แต่เงินค่าใช้จ่ายไม่พอ
บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว ทุกคนแย่งกันจนบ้า ถ้าไม่มีใครบอกฉัน ฉันคงไม่รู้เลยว่ามีโปรโมชั่นของลูกพลัมแห้งนี้ ตอนนี้เข้าไปในไลฟ์สดแล้ว ซื้อ2ถุงแถมอีก3ถุง รวมเป็น5ถุงเลยทีเดียว ราคายังไม่ถึง2ขวดน้ำแร่
เจ้าของร้านขอลูกพลัมแห้ง 899
คุณกินหมดได้เหรือมาดูสินค้า วันนี้โรงงานของเรามีโปรโมชั่น รีบเข้ามาดูไลฟ์สดเลย
บาท นี่คือลูกพลัมแห้งที่เหลือเพียงปีนี้เท่านั้น ถ้าพ้นช่วงเวลานี้ไป คุณจะต้องรอไปอีก1 ปี ตอนนี้เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้ว กินปลาและเนื้อน้อยลง กินลูกพลัมแห้งเค็มที่มีประโยชน์มากขึ้น เป็นลูกพลัมคุณภาพ 5 ดาวจากยูนเซียง ฝูเจี้ยน ผสมกับรากหวานสีแดงจากอินเนอร์มองโกเลีย ทำโดยช่างผู้ชำนาญตามวิธีดั้งเดิม อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ และแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ ผู้สูงอายุและเด็กสามารถทานได้อย่างปลอดภัย สำหรับคนที่ชอบรีบคลิกซื้อเลย
หลังจากนั้นก็หลงใหลกับการห่อหุ้มผลไม้ เขาปฏิเสธกระแสการส่งเสริมสินค้าด้วย Netflix 99 ครั้ง นักเดินทางมากมายนั่งเครื่องบินเพียงเพื่อมาชิมลูกพุทราตากแห้งผสมเกลือของเขา ลูกพุทราตากแห้งผสมเกลือนี้เป็นผลงานของครอบครัวเขา ที่สั่งสมมาหลายชั่วอายุคน ขายเพียงปีละ2 เดือน พลาดแล้วต้องรอจนปีหน้า
ถุงนี้คุณซื้อ ถุงนี้ฉันให้ กลัวว่าคุณจะไม่มีกิน ฉันจะให้อีกถุง ยังไม่พอเลย
ไม่ใช่เพราะคุณซื้อไม่ได้ แต่คุณไม่รู้เรื่องลูกพลัม มันเป็นอาหารด่างและวิตามินซีตามธรรมชาติ ทำไมถึงบอกว่าลูกพลัมเป็นเพื่อนคู่คอ และยังเป็นของทานเล่นยอดนิยมในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว
นี่คือเพื่อนคู่คอของคุณ และเป็นของทานเล่นที่ขาดไม่ได้ในฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว รีบเข้ามาดูเลย
ถ้าคุณนอนดึกบ่อย ฉันแนะนำให้คุณทาน2 เม็ดทุกวัน ถ้าคุณเป็นแชมป์นอนดึก ฉันแนะนำให้คุณทานมันเหมือนขนม นี่คือลูกพุทราแห้งสมุนไพร มันได้รับการกล่าวขานว่าเป็นเพื่อนคู่ใจของผู้หญิง มีวิตามินและสารสกัดจากชะเอเมศอย่างอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณทานมัน เย็นสบาย สดชื่น รู้สึกชุ่มชื้นทั้งตัว คนรุ่นเก่ารู้กันดีว่า ควรรับประทานลูกพุทรา ลดการกินไก่และเป็ดลดการกินน้ำตาล โดยเฉพาะคนที่ต้องดื่มน้ำตอนดึก วัตถุดิบมาจากลูกพุทราคุณภาพ 5 ดาวจากฝูเจี้ยน ผ่านการเก็บและล้างด้วยมือ คู่กับชะเอเมศคุณภาพดี 10 กิโลกรัมของผลไม้คุณภาพ กว่าจะได้แห้ง 1 กิโลกรัม เก็บรักษาสารอาหารได้มากที่สุด ไม่มีส่วนผสมแปลกปลอม คุณภาพดีเยี่ยม รับประทานแล้วนุ่มหวานและสดชื่น เพื่อนที่ยังไม่เคยทานรีบซื้อเลย
ได้รับการยกย่องว่าเป็นองค์พระพิทักษ์ระบบหายใจ และเป็นเพื่อนคู่ใจของลำคอ ลำคอยิ่งสะอาด ยิ่งรู้สึกสบาย หากหลังวันวสันตฤดูแก้วน้ำไม่ห่างมือ แนะนำให้ทาน 2 เม็ด หากวางแก้วน้ำข้างเตียงตอนกลางคืน แนะนำให้สำรองไว้เยอะ ในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวอากาศแห้ง ควรเสริมวิตามินซี หลายคนไม่รู้ ลูกพุทราเป็นคลังวิตามินซีตามธรรมชาติ ดื่มน้ำมะนาวสักกี่แก้ว ก็ไม่เท่ากับทานลูกพุทราแห้งสมุนไพรสักเม็ด พ่อของฉันทานมาเป็นเดือน แม่ของฉันดีใจจนยิ้มไม่หุบ คนรุ่นเก่ารู้กันดีว่า เมื่อเข้าฤดูหนาวต้องทานลูกพุทรา ลดการกินไก่และเป็ดลดการกินน้ำตาล โดยเฉพาะคนที่ต้องดื่มน้ำตอนดึก วัตถุดิบมาจากลูกพุทราคุณภาพ 5 ดาวจากฝูเจี้ยน ผ่านการเก็บและล้างด้วยมือ คู่กับชะเอมเมศคุณภาพดี 10 กิโลกรัมของผลไม้คุณภาพ กว่าจะได้แห้ง 1 กิโลกรัม เก็บรักษาสารอาหารได้มากที่สุด ไม่มีส่วนผสมแปลกปลอม ทุกเม็ดมีคุณภาพดีเยี่ยม รับประทานแล้วนุ่มหวานและสดชื่น รีบซื้อสำรองไว้ในช่วงโปรโมชั่น